วัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านทำนวนซาวนะครับ เรามาทดสอบเสียงนะครับ ตู้โล 18 นิ้วนะครับ ตัวนั้นดอก ชาเลนเจอร์นะครับ 650 ตัวนี้ดอกลำโพง ของสมัยครับ ส่งมาให้ทดสอบนะครับ เป็นไว้5 นิ้ว นี่ครับตู้สองใบนั้นก็คือดอกนี้นะครับถอดคลิปก่อนที่ถอดออกไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นดอก Challenger ของ P Audio นะครับ โดยการใช้ Power Amp ทาบ ก้าวล้ำไปสู่อนาคตนะครับนี่ครับ แต่ก่อนการใช้ mix เปิด mix หรือว่าอาจารย์ เอาเพลงมาเปิด เราบอก ที่เพลงบ่ล่ะ mix รุ่นนี้บลูทูธอะไรบ่ล่ะ เดี๋ยวเอาแฟลชไดรฟ์มาลองทดสอบให้ครับ เดี๋ยวเอาแฟลชไดรฟ์มาลอง โอ้มันขึ้นเอาแฟลชไดรฟ์ไปเปิดอยู่หนัง บริถอดมาเลย อ่ะเป็นไรมีครับมีเผ็ดได้มาด้วย เปิดเพลงแดน มันต้องเปิดเพลงแดนเท่านั้น
เพลงฝรั่ง
แล้วการ ใช้เฟดได้นะครับเปิดขึ้นมาเลย
เป็นเสียบไปได้คนนี้
เอาเลยอาจารย์หมุนเสียงได้อาจารย์ อ่ะ เรามึงตู่เบียด ตัวนั้นเป็นดอก ชาเลนเจอร์นะครับ อาจารย์ครับนี่ ยินมาฟังนี่ ครับหูขั้นเทพนะครับฟังตู้โล ตอนนี้เสียงจากรูดอกสากลโอ้ย ดอกสมัย
สมัย
ชาเลนเจอร์ครับ ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้นะครับ เอาฟังไกลๆครับ
ก็เปิดสองขาพร้อมกันรถ
อ๋อก็ฟังเปรียบเทียบตัว
นี่ครับขั้นเทพครับของเฮียสายันนะครับมาเทสให้วันนี้ครับ
ตัวนี้ฟังนี้ ตัวนี้เป็นดอกตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปลองเราเสียงลงหน่อยนึงเนาะ เบาเสียงลงนิดนึงก่อน มันแห้งมันพีกมันจะมี เมื่อกี้มันแรงเกินไปครับ ตัวนี้เสียงจาก มาฟังไกลๆ ตัวนี้ดอก สมัยนะครับ 1,200 วัตต์
1,200 วัตต์ 1,200 วัตต์กับ650 วัตต์
เดี๋ยวเอากระแทกเบสแน่นๆนะครับ ตัวนี้เพลงมันแน่นไม่แน่น ฟังเสียงกระเดือครับ เฮียนนท์มาฟังตัวนี้ มาดังเสียงกระเดื่องครับ มาฟังไกลๆครับ ตัวนี้วิจารณ์ได้เลยครับตัวนี้วิจารณ์ได้เลยครับ
วิจารณ์เลยคอมเมนต์เลย
มันนี่มาฟังไกลๆพี่ ตัวนี้ดอกสมัยครับ เอาดอกชาเลนเจอร์ครับ โอ้ <laughs> เอาฮิโนนเป็นไงครับ
คอมเมนต์เลย
ฟังนี้มั้ง
ตัวนี้ข้างนี้ครับ
เปิดแห้งๆเนี่ย
ไปเล่นกันได้ที่ เดี๋ยวรอเร่งเสียงกันอีกนิดนึงครับกระเดื่อง ตอนนี้อยู่ที่ดอกสมัยอยู่นะครับ ตู้อันเดียวกัน คอร์สอันเดียวกันครับ เล่นกันที่ดอกพี่อ๋อหาบ่เห็น ขึ้นอีกขึ้นอีก พอ
ต้องมันสุดก่อนเนาะ
ตอนนี้เสียงเท่ากันเนาะ ครั้งนี้มั้งครับ
สุดแล้วนี่ตัวนี้
ตัวนี้สุดกว่าสุดไวกว่าแต่ว่าเสียงแดงกว่า
ได้กว่าแม่น
ตัวนี้เสียงเบาแต่ว่าเหลือๆใช่ไหมอาเฮียนนท์
แม่น ตัวนี้มันสุดก่อนครับ แต่ว่าเสียงโทนเสียงตัวนี้ได้ แต่ว่าตัวนี้บ่สุดแต่ว่าโทนเสียง มันบ่นวลหูทอตัวนั้น
แม่นอยู่
ลองใส่กับกิบที่ล่ะ
ตัวนี้ ต้องลองใช้กับดอกกิบเนาะเพอดอกกิบวัดสูงกว่า
เดี๋ยวเอากิบลงมา
จะไปเอากิบมาครับ
เดี๋ยวชมช็อตต่อไปครับลองใส่กับกิบทีนี้
ครับ อ่ะคลิปเดียวไว้สนิทครับเดี๋ยวไปเอา
เพื่อทาเรียนนิ่มๆซ้ำกันมันยังไงกับสูตัวนั้นบ่ได้
ดอก สวัสดีครับ เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ